โอ้บ้านเนี่ย
โอ้สวยนะ
อ่า
รั้วบ้านทำสีสวยเลย
เอ้ยกาแฟตรงนี้
ป่ายาง
เลี้ยวขวาและเลี้ยวขวา
ไป
นี่ เห็นไหมเนี่ยโรงเรียน
รั้วปิดอ่ะ
นี่โรงเรียนคุณนง
อ๋อ เขาจะเปิดใช่
นี่ครับถึงแล้วโรงเรียนของคุณนงนะครับ
ข้ามเด็ก
รู้ว่ากำลังจะเปิดครับเพราะว่าคุณนงน่าจะมีกุญแจเปิด
โรงเรียนที่มี
กำลังจะพาเราเข้าไป ในโรงเรียนนะครับของคุณนงเดี๋ยวเรา จะได้ชมบรรยากาศนะโรงเรียนของคุณนงครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกัน โอ้โหนี่แหละครับบรรยากาศโรงเรียนของคุณนงครับ ให้ได้เห็นจะจากกับตาสักหน่อยครับ เป็นไงบ้างครับคุณครูเดินทาง
ครับ
สบายไหมครับ
สบายครับ
ลื่นไหลไหมครับ
ลื่นไหลครับ
โอ้
ว่าผมหลับสับประงก
<laughs> เอาละครับ อันนี้คือบรรยากาศโรงเรียนของคุณนงนะครับโรงเรียนบ้านคลองยายเมืองครับแล้วก็มี คณะครูมารอต้อนรับนะครับคณะครูจากโรงเรียนวัดผาสุการามของเราอย่างคับคั่งเลยนะครับ มานั่งกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะครับ
ผมยังยุ่งอยู่เลย
ส่วนครูสองท่านนี้เพิ่งมานะครับ
แล้วก็ไปตามติดตามใน TikTok
คุณนงเราก็ มีที่หลับที่นอนแล้วนะครับตอนนี้ ทางโรงเรียนเขามีบ้านพักครูให้นะครับมีบ้านพักครูให้
อ๋อฝ้าถอยใหม่แล้ว
ครูเราก็มาเยี่ยมชมครับห้องพักครูนง
พอดีเลย
ส่วนนักเรียนที่เป็นห่วงครูนงนะครับกลัวว่าครูนงจะไม่มีที่หลับที่นอน นะก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับที่หลับที่นอนพร้อมนะครับที่โรงเรียน
ก็ต่อน้ำให้หมดนะ ข้างในเนี่ยไม่มีเสื้อผ้านะคะมีแต่ของกิน ไม่ต้องห่วงออกไปเนี่ยกรีดยางเลย
ไม่อดค่ะ
ติดบ้านพี่เปิ้ลไปนอนบ้านพี่เปิ้ลเลย ติดบ่อทองอ่ะ
ห้องน้ำอ๋อคือออกมาข้างนอก
อันนี้คือ คณะครูนะครับของโรงเรียนบ้านคลองยายเมืองนะครับโอ้มีแต่คนวัยรุ่นนะครับเนี่ยเท่าที่ดูนะครับ เป็นคศหนึ่งก็มีเป็นครูผู้ช่วยก็มีนะครับโอ้มากันเยอะเลยครับ ครูนงเราก็จะได้มาอยู่ในรั้วโรงเรียนแห่งนี้ครับ เดี๋ยวเราไปห้องประชุมกัน ตอนนี้นะครับ เราจะไปนั่งรอที่ห้องประชุมนะครับเพื่อ ทำการ ส่งมอบครูนงนะครับให้กับ โรงเรียนบ้านคลองยายเมืองต่อไปนะครับให้ได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการที่แห่งนี้ครับ ยอมรับว่าวิวที่นี่ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าทุกคนได้ดูนะครับก็จะมี โซนที่สูงแล้วก็ slope ลงไปนะ เป็นวิวที่ มองดูสบายตาดีแล้วก็ เป็นธรรมชาติด้วยนะครับมีต้นไม้มีป่าเยอะแยะเรียกได้ว่าออกซิเจนเพียงพอสำหรับการหายใจแน่นอน สำหรับที่แห่งนี้นะครับ อันนี้ก็สนามเด็กเล่นนะแต่ว่า จะแดดนิดนึงนะครับแดดนิดนึง
บ๊ายบายนะทุกคน เราจะได้ออกทีวี
สุดท้ายคุณนุ่ง
เอ้าก็ไปยกกล่องใส่ข่อยข่อยกับเข่ากล่องก็
วันนี้จะเป็นวันที่จะได้มาแสดงความยินดีกับคุณนงอย่างเป็นทางการนะครับ คุณนงกำลังนั่งทำใจอยู่ครับว่าจะพูดอะไรดี
นึกอะไรไม่ออกร้องโบลักสีดำ
ครูเรา
ถ่ายมาทางพี่บ้างก็ได้
อันนี้ครูสันทานครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราโอ้โห วันนี้มาเป็นเกียรติให้กับครูนงนะครับ
เป็นทางแก่
นะ
นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนก็จะต้องเรียนกันนะคะ ก็เลยขออนุญาตมาในวันหยุดนะคะ ก็พวกเราก็มากันครบทุกคนเลยนะคะสำหรับโรงเรียนวัดผาของเรานะคะ ก็มีความยินดีนะคะ
นั่งโค้งหน้าเอา
คนขับนี่ก็จะนั่งหน้าอีกแล้วมามานั่งก็ได้มา
ตอนนี้กำลังเป็นการ ส่งมอบคุณนงนะครับให้กับโรงเรียนบ้านคลองยายเมืองนะครับ
นั่งหน้าก็ได้นั่งหน้าก็ได้
กราบเรียนผอ.นะคะ แล้วก็คณะเพื่อนครูทุกคนนะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่า ดีใจอะค่ะที่ทุกคนมาส่งนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ทำให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้นะคะ
ตอนนี้นะครับก็ส่งคุณนงให้กับโรงเรียนบ้านคลองยายเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อจากนี้เราก็ จะไป ทานข้าวกันนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เช้ามาเนี่ยยังไม่ได้ทานอะไรเลยครับ ก็ ตั้งหน้าตั้งตาครับมาที่โรงเรียนของคุณนงกันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันเนาะ
ด่านกระเดา เข้ามาเลแล้วนั่งรถบัสไปอีกฝั่งหนึ่งของมาเล
มาเลเซียก็มอไซค์ไปได้ขอให้เป็น
ไปได้ไหมเนี่ยไปไม่ได้
ชื่อตัวเอง ขอให้เป็นชื่อตัวเอง
โอ้ยจอดตรงไหนอ่ะ
นี่ไงข้างรถผอเนี่ย
เหรอข้างในมีไหม
มาถึงแล้วนะครับ
ไหนเข้ามาขนาดนี้แล้ว
สถานที่ที่เราจะมาพักรับประทานอาหารกลางวันกันนะครับ
นะ โอเคจอดข้างผอก็ได้
Riverside ระยองนะครับ โดยตำเพลินวสัน
เฮ้ยจอดตรงนี้แหละ ของง่าย ถอยง่าย
ถอยหลังออกเลย นานเลยครับ
เย้ถึงแล้ว
Yes.
มาถึงแล้วนะครับ สำหรับ ร้านอาหารที่เราจะมารับประทานอาหารด้วยกันครับอาจารย์ตาบอกว่าผมหิวมากเลยครับลงรถก่อนเพื่อนเลย อาจารย์ตานะครับลงรถก่อนเพื่อนเลย ส่วนพี่สาวนะครับพี่ปอนให้ขับรถครับลงมาท้ายหน่อย ไปเดี๋ยวเดินเข้าไปชมบรรยากาศข้างในของร้านนะครับ มีอุโมงค์ด้วยอุโมงค์เถาวัลย์
อ่ะอยู่นี่
เอ้า ก่อไฟรอแล้วเหรอเนี่ย
นี่นั่งไหน
<laughs>
ไอ้นี่ไผ่ปลูก
เกเร
น่าจะปลูกเอา
เนี่ย เป็นแถวเลย
หรือไม่ก็ ส่งออกหน่อไม้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย
ปลูกไว้ให้ทหารนะ
มา
เก็บ
กินเลี้ยงที่
ด้วย
กินข้าวอาหาร ที่สุด
สวยมากๆเลยครับ
โอ้หาดน้ำใสว่าแล้วเชียว คุ้นคุ้น
สุดยอดครับวิวที่นี่
ว่ามันมีหาดอะไรนะ
โอ้โหรถเยอะมาก
อุ้ย
โอเคครับ
มันมีหาดนึงอะที่อยู่ในค่ายที่
เราตอนนี้นะเราจะ
มันจอดรถแล้วนั่ง
ไป
อะไรนะทำแถวเข้าไป
เลี้ยวขวาไปบ้านช่องแสมสาร นะครับ
เราก็ไปหาดแสมสาร
เมื่อกี้ที่ผ่านมาเป็นอะไรนะหาดน้ำใสเหรอ
อะไรนะแสง แสง
แสมสาร
เมื่อกี้ หาดน้ำใส นะครับแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปนะครับเราจะไปทางบ้านช่องแสมสาร
อะไรนะ
โอ้เรือสวยมากนะครับ
บ้าน
มาดูกันครับว่าที่นี่จะเป็นยังไงนะครับ
เพราะว่าครั้งที่แล้วที่ ได้ไปไหมที่ผอคนพาไป ร้านอเมซอนติดทะเลอะ
เคยไปครับใช่ใช่ผมไป
ไม่เคยไป
ฮะ
ใช่ไหม
ไม่เคยไป ไปด้วยกันหมด
ไปด้วยกันหมดใช่ไหมตอนนั้นรอบนั้นน่ะ
เออเออ
อุปกรณ์ หมา
ได้แหละต่อต่อ
เราจะแวะที่ปรินครับโอ้ เรียกได้ว่าเป็นวิวที่หาดูได้ยากนะผมว่านะผมไม่เคยเจอวิวอะไรแบบนี้เลย นะครับ แต่จานต้าเนี่ยอาจจะเคยมาแล้วใช่ไหมจานต้า
ผมยุ่งกับผม จะนอน
โอ้จานต้าจะไม่ดูน้ำหน่อยแล้วครับจานต้า
อืม
จอดมากสุดยอดมากเดี๋ยวต้องลงไปดูให้เห็นกับตา ไปสัมผัสกลิ่นไอข้างนอกครับว่าเป็นยังไง
น้องนุ้ยลงยังอ่ะน้องนุ้ยเนี่ยเขาเตี้ยๆเนี่ย
นะครับ นี่ใช่ไหม
เกาะขาม
เกาะขามใช่ไหมครับ
เออ
ดูเลยครับโอ้โหสวยงามมาก อันนี้หมู่บ้านบ้านคน สะพาน อาจารย์ต้าบอกว่าตรงนี้เป็นเกาะขามว่างั้น อ้าวครูผู้หญิงนะครับขึ้นรถไปแล้วปล่อยให้ครูผู้ชายอย่างเรา เดินเตร็ดเตร่ตากแดดนะฮะ สุดยอดมาก ปารินนะครับ คำว่าปารินนี่ผมคุ้นๆ นะว่าจะชื่อเหมือนกับลูกสาวเพื่อนนะครับ ลูกสาวครูท็อป ชื่อปารินชื่อเล่นเขา หรือว่าครูท็อปจะเคยมาที่นี่แล้วก็ติดใจอะไรบางอย่างในปารินหรือเปล่า นะครับเลยตั้งชื่อลูกสาวว่าปาริน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ตอนนี้ ในปารินเนี่ยรถเต็ม ค่อนข้างแคบนะครับค่อนข้างแคบแต่ว่าวิวดีเป็นธรรมชาติ ใช่ไหมใช่ข้างในนี้ใช่ไหม เขาจะมาปารินกันใช่ไหม เดี๋ยวให้จานตะนำทางแล้วกันนะครับ เขานั่งไหนกัน
คือแทนที่เขาจะ
นะครับสรุปก็คือมาถูกอยู่นะครับ วันนี้เจอครูนุ่นแล้ว ครูนุ่นล่วงหน้ามาก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังสั่งเครื่องดื่ม ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี
เอ้ยมันแสงไม่สวยแล้ว
ตอนนี้ สั่งเครื่องดื่มมาแล้วนะครับ ดื่มรอนะครับเพื่อรอเวลาที่พระอาทิตย์ใกล้ตกนะครับ
แสงมาทางนี้
อาจจะได้วิวสวยๆกลับบ้านไปนะสำหรับวันนี้นะครับ
อันนี้
ถ่ายรูปแข่งกัน
นะครับตอนนี้วิว ที่ปรินนะครับ
อุ้ย
ก็กำลังสวยเลยนะครับแดดร่มลมตกแล้วนะครับ
ใจก็เวอร์เกินไป บอกที่ทำอย่างกับผมไม่เคย
ตอนนี้สาวๆกำลังหามุมสวยๆถ่ายภาพกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไม่รบกวนเขานะครับให้เขาได้โพสท่ากันเต็มที่นะครับผม วิวสวยมากๆเลยครับ
โอเค ไม่อยากไป